สวัสดีครับ และนี่คือโบสถ์นักบุญอันนานะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับ คนนิยมมาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าสวยแค่ไหนไป กองทัพต้องเดินด้วยท้องอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหนองแสง หรือก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเอียดนะครับ
ลวกวุ้นเส้นอยู่บ้าน
มีน้ำจิ้มด้วย อืม ค่ะ มันต้องใส่อะไรบ้างคะ
ทำไงบ้างพี่
นี่ฮะ
ก็รวมไปเลยนะครับ
รวมครับ
เอาไว้กินกับอะไรพี่
ก๋วยเตี๋ยวครับ
ใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยว
ไม่ฮะจิ้ม ก็ได้ครับผม
ไป
ว้าว ไม่ปรุงก็ ไม่เป็นไรลองชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไง
อันนี้กินเปล่า
กินเปล่ากินกับ
เอาหมูมาจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วกะปิอะค่ะ
กะปิกินกับก๋วยเตี๋ยวครับ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวไปเลย
ครับ
เหมือนปรุงอะไรเงี้ย
บางทีใส่ครับแบบน้ำจิ้ม
น่ารัก
แล้วพริกก็ใส่
ใส่ครับ ลองชิมดูลองชิมดูก่อน
อร่อยอร่อยมันหวานหวาน
อ๋อเหรอ
เข้ากันลองชิม
มันเป็นเหมือนยังไงคะซอสพริกเหรอ
ไม่มันเหมือน น้ำจิ้มเขาแบบหวานหวานมันถั่ว อารมณ์เหมือน อะไรวะ ลองกินเนี่ยอร่อยอ่ะ เหมือน เต้าหู้ทอดอ่ะ เฮ้ย สวัสดี สวัสดีจ้า
ดูรูปนี้ดูทรงผมนี้
บอกลองเอาหมูจิ้ม
ก็จะหวานหวาน
หวานหวานมันถั่ว น้ำจะออกหวานหวานหน่อย หวานนิดๆแต่กลางๆอ่ะต้องปรุง อร่อยหอมอยู่ ใส่นี่เหรอ
ใส่
แทนน้ำปลาว่างั้น
แต่เขาก็มีเครื่องปรุงปกติ แต่ก็
ใส่ด้วยเหรอ นี่เขาบอกว่าให้เอาพริกจิ้ม จิ้มกับน้ำจิ้มเขาบอกว่า อ้าวหล่น ให้เอาพริกขั่วเนี่ยใช่ไหมเขาเรียกพริกขั่วปะ พริกเผา พริกเผาก็ต้องเป็นแฉะๆขวดๆดิ เนี่ยพริกเผาเนี่ยฮะ ย่างเนี่ยจิ้มกับน้ำจิ้ม เผ็ดอ่ะ ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวใส่กะปิ
ไม่เลี่ยนไง
เผ็ด
เป็นยังไงครับรสชาติ
อร่อยครับพริกเผ็ดมากเลยพี่
สุดยอดครับ ลูกค้าติดใจเรื่องพริก ครับกับน้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยว
ไม่ต้องใส่เยอะป่ะครับ
ที่ชอบนัวก็ใส่เยอะมาก
อ๋อ
ผมชอบคำว่านัวนี่แหละ
ครับ
นัวต้องใส่เยอะ
บางที่เขาเอาพริกมาจิ้มใส่ด้วยกัน
เผ็ดแค่นี้พอป่ะครับ
แล้วแต่พี่ครับ
<laughs> แล้วแต่คนชอบ
เพราะผมไม่กินด้วย
<laughs> กินด้วยกันไหมครับ
ไม่ครับ
<laughs>
กินจน
กินจนเบื่อ
ตัวเล็กๆมาใหญ่เลยครับ
<laughs> อร่อย ลองกินดู
เอา
ชอบอันนี้ ชอบน้ำจิ้ม
เป็นคนที่เขาทาน
อร่อย ก๋วยเตี๋ยวเรือ หนองแสง ป้าเอียดอ่ะพูดสิ อ้าวกี้ยังพูดอยู่เลย อร่อยครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือหนองแสงป้าเอียด อร่อยจนต้องขอเบิ้ลน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มที่นี่บุฟเฟ่ต์นะครับเติมได้ไม่อั้น ก็ดีนะ อร่อย กินมาใหม่โคตรดี แล้ววัดต่อมานะครับ ที่เราจะมาไหว้พระธาตุกันก็คือ วัดพระธาตุมหาชัย พระธาตุมหาชัยเนี่ยเป็นพระธาตุประจำวันคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับผม พระธาตุมหาชัยแห่งเนี้ย เขาว่ากันว่าถ้ามากราบสักการะ พระธาตุแห่งนี้แล้วจะทำให้ ค้าขายคล่องแล้วก็เจรจาอะไรก็เป็นผลสำเร็จนะครับ ก็ ลองมาไหว้พระธาตุมหาชัยกันดูนะครับผม เอาครับ เรามาต่อกันที่พระธาตุมรุขานครนะครับ พระธาตุมรุขานครที่นี่เป็นพระธาตุประจำของคนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืน หรือพุธกลางคืนนั่นเองนะครับ เขาว่ากันว่าถ้าใครได้มาไหว้พระธาตุมรุขานครนี้แล้วเนี่ย จะทำให้ชีวิตเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เราไปไหว้พระธาตุกันดีกว่าครับ ฝนจะตกแล้วไป